สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เกษตรหมูพอเพียงสิมาใส่ปุ๋ยลิ้นจี่ ใส่ปุ๋ยสร้างเนื้อเฮ็ดจังได๋ให้เนื้อหลายขึ้นนอกเป็นรูปหัวใจลิ้นจี่นอพอหนึ่งครับนี่ครับ กำลังเริ่มใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ครับปุ๋ย เฮาเน้นใส่เพราะลิ้นจี่ปีนี้มันมีความชื้นในอากาศสูงใบก็งามแล้ว เฮาใส่นี่ครับปุ๋ย 0060ครับนี่ บ่ใส่หลายใส่ต้นละครึ่งกิโลครับนี่ เพราะว่าเราต้องฉีด ฮอร์โมนทางใบพร้อม ฮอร์โมนพวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเกล็ดสูตร10 20 30บวกแคลเซียมโบรอนนำพอสุดท้ายแถมด้วยเอ็มร้อยจักหน่อยนึง จักขวดนึงใส่เข้าไปพอมันเป็นน้ำตาลทางด่วนใส่เข้าไปปั๊บพวกไม่ได้รับ โดยตรงเลยครับตัวนี้เป็นสูตรเด็ดเอามาครับเริ่มใส่เลยครับพี่น้อง วานนะครับวิธีใส่กับวานไปเลยครับเนี่ย วานรอบทรงพุ่มนะครับ วานไปวานไป นี่พี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นแรกครับนี่ รุ่นแรกที่เขา มันบ่เป็นหน่วยมาหลายปีแล้วมันปีนี้ไม่เป็นหน่วยนี่เขารุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่นสองครับนี่รุ่นสองเดี๋ยวสิซี่ไปเบิ่งแล้วใส่ปุ๋ยก้อนถังนี่ก่อน นี่ครับ วันนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องเพื่อน ดูบ่ครับนี่ลิ้นจี่นอพอหนึ่งครับพิกัด อยู่ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับหน่วยงามครับ นี่ก็สวยครับนี่ ดกครับสวยดก วานนะวานสิแหละครับวานไป นี่ครับรุ่นแรก สวยไหมครับสวย รุ่นสองนี่สีดกพิเศษครับ ที่ประมาณ เดือนเมษาประมาณวันที่10เมษาเป็นต้นไปครับจะเริ่มหน่วยใหญ่หน่วยแก่อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเนื้อเบิ่งใส่ถุงเสียไปก่อน มาครับมา โอเคพี่น้อง ถ้าสนใจกับกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อมาเบิ่งสวนลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่นอพอหนึ่งครับ นี่ครับเบิ่งใส่มา สรุปมาแล้ว ความดก ดีครับเขาต้องใส่ส่วนนี้เขาต้องใส่ปุ๋ยสร้างเนื้อเลยครับเพราะเขาเริ่มมีเนื้อแล้วครับ เขาเริ่มจับเนื้อมี เอาครับเขาเริ่มมีเขาจับเม็ดแล้วครับเนื้อเขามีเม็ดแล้วเริ่มมีเม็ดแล้ว นี่ครับเริ่มมีเม็ดแล้ว เขาใส่เลยบัดนี้มาเขาใส่ปุ๋ยแล้วเขามาเบิ่งครับว่า เขาจะมีคุณภาพบ่พี่น้องนี่ครับเก็บมาแล้วครับรุ่นแรกครับ เบิ่งว่ามันจะมี เนื้อดีปานใด ครับเปลือกหนาครับเปลือกหนา เปลือกครับ เนื้อดีครับเนื้อดี เปลือกครับ ครับเอาสิเบิ่ง โอ้หวานหวานหวานเรามาซิมต่อครับว่า บัดเขามาซิม มันก็แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ที่กี้แซ่บตอนนี้เป็นลูกหัวใจครับนี่ครับลูกหัวใจเนื้อหนา เขาอยากน้ำ เดี๋ยว ครับฮอนด้านะฮอนด้าลองให้ซิมมั้งครับเบิ่งพี่น้องเอาฮอนด้าซิม แล้วปวดหรอครับ ปวด แซ่บบ่ มันว่า ยำเต็มปากเต็มคำกบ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 เลยเอาไหมเอาไหม นี่ครับลิ้นจี่น.พ1รุ่นแรกครับ นี่ครับเดี๋ยวซีมหัน มันฮอนด้าเขาไปเขาหมักแห้งเขาเลยบ่ได้ซีม สะดุมากพอซีมไปเบิ่งครับพุ่น ละครับเนื้อดีบ่ดี เดี๋ยวพี่น้องเด้อเบิ่งครับ พุ่นละครับซีเบิ่ง โอ้ฮอนด้าจะไปเฮาเพิ่น โอ้แซ่บครับพี่น้องมาเด้อว่าน่ะ เนื้อดีครับเนื้อดี ว่าน่ะครับ เนื้อหนา รูปหัวใจครับสวย แกะบ้างครับ เพิ่นครับเพิ่น เพิ่นละครับ เอาแค่นี้ครับเนาะจากเกษตรหมูพอเพียงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากสวนลิ้นจี่น.พ.1ครับของอำเภอเชียงยืนครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อผมรู้เล็กๆน้อยๆครับเกษตรหมูพอเพียง ครับ